คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาตลาดขึ้น คนมักมั่นใจเกินจริง แต่พอตลาดลง การตัดสินใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว The Intelligent Investor คือหนังสือที่ไม่ได้สอนให้คุณเอาชนะตลาด แต่สอนให้คุณไม่แพ้อารมณ์ของตัวเอง ในวันที่ตลาดผันผวนที่สุด หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Benjamin Graham บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และเป็นครูของวอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้ซึ่งยกย่องว่า นี่คือหนังสือการลงทุนที่ดีที่สุดตลอดกาล เกรแฮมไม่ได้เชื่อในการคาดเดาตลาดระยะสั้น แต่เชื่อในการคิดอย่างมีเหตุผล การวิเคราะห์มูลค่าที่แท้จริง และวินัยระยะยาว แนวคิดเด่นของหนังสือ เช่น การมองตลาดเป็น Mister Market คู่เจรจาที่อารมณ์แปรปรวน หลัก Margin of Safety เพื่อป้องกันความผิดพลาด และการแยกนักลงทุนออกจากนักเก็งกำไรอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่หนังสือสำหรับคนอยากรวยเร็ว แต่เป็นคู่มือสำหรับคนที่อยากลงทุนอย่างมั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ในมุมมองของ The Intelligent Investor การลงทุนและการเก็งกำไรไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แม้ทั้งสองจะเกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินทรัพย์ในตลาด แต่มีหลักคิดเป้าหมาย และกรอบการตัดสินใจที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน นักลงทุนให้ความสำคัญกับมูลค่าที่แท้จริงของกิจการ ตัดสินใจจากข้อมูลพื้นฐาน ความสามารถในการสร้างผลตอบแทนระยะยาว และยอมรับว่าผลลัพธ์ต้องอาศัยเวลาและวินัย ขณะที่นักเก็งกำไรมุ่งหวังผลตอบแทนจากความเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้น การตัดสินใจมักอิงกับแนวโน้มตลาด ข่าว หรืออารมณ์ของผู้เล่นส่วนใหญ่ ซึ่งทำให้มีความผันผวนสูง และยากต่อการควบคุมความเสี่ยง Benjamin Graham ชี้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเก็งกำไร แต่อยู่ที่การเข้าไปเก็งกำไร โดยคิดว่าตนเองกำลังลงทุน เมื่อผู้ลงทุนตระหนักถึงบทบาทที่ตนเลือก การตัดสินใจจะมีกรอบที่ชัดเจนขึ้น และลดโอกาสผิดพลาดจากความคาดหวังที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง แนวคิด Mister Market เป็นอุปมาที่ Benjamin Graham ใช้อธิบายพฤติกรรมของตลาดการเงิน โดยเปรียบตลาดเสมือนหุ้นส่วนคนหนึ่ง ที่เสนอราคาซื้อขายให้เราใหม่ทุกวัน ด้วยอารมณ์ที่แปรปรวนตลอดเวลา ในบางวัน Mister Market เต็มไปด้วยความมั่นใจและความโลภ เขาจะเสนอราคาที่สูงเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริง ขณะที่ในบางวัน เขากลับหวาดกลัวและสิ้นหวัง จนยอมขายสินทรัพย์ในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมาก บทเรียนสำคัญคือ นักลงทุนไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือทำตาม Mister Market หน้าที่ของเขาไม่ใช่การชี้นำว่าเราควรคิดหรือรู้สึกอย่างไร แต่เป็นเพียงผู้เสนอราคาที่เราเลือกจะตอบรับหรือปฏิเสธก็ได้ เกรแฮมเตือนว่าความผิดพลาดของนักลงทุนจำนวนมาก เกิดจากการปล่อยให้อารมณ์ของตลาด กลายเป็นอารมณ์ของตนเองโดยไม่รู้ตัว นักลงทุนที่มีเหตุผลจึงใช้ตลาดเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เข็มทิศทางอารมณ์ และตัดสินใจจากมูลค่า ไม่ใช่จากความตื่นตระหนกหรือความคึกคะนองของฝูงชน ในหนังสือ The Intelligent Investor Benjamin Graham แยกความหมายระหว่าง ความผันผวน และความเสี่ยงออกจากกันอย่างชัดเจน ราคาที่ขึ้นลงในระยะสั้น เป็นเพียงพฤติกรรมตามธรรมชาติของตลาด แต่ไม่ได้สะท้อนคุณภาพหรือความแข็งแกร่งของกิจการเสมอไป ความผันผวนกลายเป็นปัญหา ก็ต่อเมื่อผู้ลงทุนไม่มีกรอบเหตุผลรองรับการตัดสินใจ เมื่อราคาลดลง ความกลัวจะเข้ามาแทนที่การวิเคราะห์ และทำให้เกิดการขายสินทรัพย์ที่ยังมีมูลค่าดีออกไปโดยไม่จำเป็น เกรแฮมชี้ว่าความเสี่ยงที่แท้จริง คือการขาดความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองลงทุน รวมถึงการจ่ายราคาที่สูงเกินมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้น หากผู้ลงทุนประเมินมูลค่าอย่างรอบคอบ และมีเหตุผลชัดเจนในการถือครอง ความผันผวนจะกลายเป็นเพียงข้อมูล ไม่ใช่ภัยคุกคาม ในมุมมองนี้ ตลาดไม่ได้สร้างความเสี่ยง แต่เป็นผู้ลงทุนเองที่สร้างความเสี่ยง เมื่อยอมให้อารมณ์มาก่อนเหตุผลในการตัดสินใจ แนวคิด Margin of Safety คือหัวใจสำคัญที่สุดแนวคิดหนึ่งใน The Intelligent Investor Benjamin Graham ใช้หลักการนี้เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดจากการประเมินผิด หรืออารมณ์ที่แทรกแซงการตัดสินใจ Margin of Safety หมายถึงการลงทุนในสินทรัพย์ เมื่อราคาตลาดต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อเผื่อพื้นที่ให้กับความไม่แน่นอน และข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ในโลกความเป็นจริง ไม่มีการวิเคราะห์ใดสมบูรณ์แบบ ตัวเลขอาจเปลี่ยน สมมติฐานอาจคลาดเคลื่อน และอารมณ์ของตลาดสามารถบิดเบือนการรับรู้ได้ตลอดเวลา หลัก Margin of Safety จึงทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกัน ช่วยลดผลกระทบจากความกลัว ความโลภ และแรงกดดันจากความผันผวนระยะสั้นของตลาด เมื่อผู้ลงทุนมีพื้นที่ปลอดภัยเพียงพอ การตัดสินใจจะตั้งอยู่บนเหตุผลมากกว่าอารมณ์ และเพิ่มโอกาสรักษาเงินต้นในระยะยาวได้อย่างมั่นคง ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้ เกรแฮมเน้นย้ำว่า ราคาและมูลค่าไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แม้ตลาดจะเสนอราคาซื้อขายให้เราทุกวัน แต่ราคานั้นอาจไม่สะท้อนความจริงของกิจการ ราคาคือผลลัพธ์ของอุปสงค์ อุปทาน และอารมณ์ของผู้เล่นในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจากข่าว ความคาดหวัง หรือความตื่นตระหนก ขณะที่มูลค่า คือคุณค่าที่แท้จริงของกิจการจากพื้นฐานทางธุรกิจ เกรแฮมชี้ว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ตัดสินใจจากราคาที่เห็นตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ใช้การวิเคราะห์งบการเงิน ความสามารถในการทำกำไร และเสถียรภาพระยะยาว เมื่อราคาสูงกว่ามูลค่า ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้น โดยไม่จำเป็น แต่เมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่า โอกาสในการลงทุนอย่างมีเหตุผลจะเกิดขึ้น การแยกแยะระหว่างราคากับมูลค่า ช่วยให้นักลงทุนไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ตลาด และตัดสินใจบนความจริง มากกว่าความรู้สึกชั่วคราว ใน The Intelligent Investor Benjamin Graham ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จในการลงทุนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวินัยในการปฏิบัติตามหลักการอย่างสม่ำเสมอ นักลงทุนจำนวนมากมีความรู้และความสามารถในการวิเคราะห์สูง แต่กลับล้มเหลว เพราะไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองได้ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดผันผวนหรือกดดันทางอารมณ์ วินัยหมายถึงการยึดมั่นในแผนการลงทุน ไม่ตัดสินใจตามความกลัวเมื่อราคาปรับลง และไม่หลงไปกับความมั่นใจเกินจริง เมื่อราคาปรับขึ้น เกรแฮม มองว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ แม้จะดูเรียบง่ายและไม่หวือหวา กลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเพียงไม่กี่ครั้ง เมื่อผู้ลงทุนมีวินัยเป็นรากฐาน ความฉลาดจะทำหน้าที่สนับสนุน ไม่ใช่ครอบงำ และช่วยให้การลงทุนดำเนินไปอย่างมั่นคงในระยะยาว หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญจาก The Intelligent Investor คือ การตระหนักว่าการไม่ทำอะไร ก็เป็นการตัดสินใจรูปแบบหนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงที่อารมณ์ยังไม่มั่นคง และข้อมูลยังไม่ชัดเจน เกนแฮมเตือนว่าความผิดพลาดร้ายแรงจำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์ที่ผิดพลาด แต่เกิดจากการรีบตัดสินใจภายใต้อารมณ์ความกลัวหรือความโลภ ตลาดมักสร้างแรงกดดันให้ผู้ลงทุนรู้สึกว่าต้องลงมือทำตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพิ่มขายออก หรือปรับพอร์ตอย่างเร่งรีบ ทั้งที่ในความเป็นจริง ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอรองรับการเปลี่ยนแปลงนั้น การหยุดนิ่งชั่วคราวเปิดโอกาสให้เหตุผลกลับมาทำงาน ช่วยให้ผู้ลงทุนทบทวนมูลค่า หลักการ และเป้าหมายของตนเอง โดยไม่ถูกเร่งเร้าจากความผันผวนระยะสั้น เกนแฮมมองว่านักลงทุนที่มีวินัย จะรู้จักรอคอยเมื่อสถานการณ์ยังไม่เอื้อ และเลือกลงมือเฉพาะเมื่อเหตุผลชัดเจนกว่าอารมณ์ เกนแฮมมองว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ แม้จะดูเรียบง่ายและไม่หวือหวา กลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเพียงไม่กี่ครั้ง เมื่อผู้ลงทุนมีวินัยเป็นรากฐาน ความฉลาดจะทำหน้าที่สนับสนุน ไม่ใช่ครอบงำ และช่วยให้การลงทุนดำเนินไปอย่างมั่นคงในระยะยาว หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญจาก The Intelligent Investor คือ การตระหนักว่าการไม่ทำอะไร ก็เป็นการตัดสินใจรูปแบบหนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงที่อารมณ์ยังไม่มั่นคง และข้อมูลยังไม่ชัดเจน เกนแฮมเตือนว่าความผิดพลาดร้ายแรงจำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์ที่ผิดพลาด แต่เกิดจากการรีบตัดสินใจภายใต้อารมณ์ความกลัวหรือความโลภ ตลาดมักสร้างแรงกดดันให้ผู้ลงทุนรู้สึกว่าต้องลงมือทำตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพิ่มขายออก หรือปรับพอร์ตอย่างเร่งรีบ ทั้งที่ในความเป็นจริง ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอรองรับการเปลี่ยนแปลงนั้น การหยุดนิ่งชั่วคราวเปิดโอกาสให้เหตุผลกลับมาทำงาน ช่วยให้ผู้ลงทุนทบทวนมูลค่า หลักการ และเป้าหมายของตนเอง โดยไม่ถูกเร่งเร้าจากความผันผวนระยะสั้น เกนแฮมมองว่านักลงทุนที่มีวินัย จะรู้จักรอคอยเมื่อสถานการณ์ยังไม่เอื้อ และเลือกลงมือเฉพาะเมื่อเหตุผลชัดเจนกว่าอารมณ์ ในหนังสือนี้ เกนแฮมแบ่งนักลงทุนออกเป็น 2 บทบาทหลัก ได้แก่ Defensive Investor และ Enterprising Investor เพื่อสะท้อนระดับความพร้อม ความรู้ และเวลาที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล Defensive Investor มุ่งเน้นความปลอดภัยและความสม่ำเสมอ เลือกการลงทุนที่ไม่ต้องติดตามใกล้ชิด และยอมรับผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลเพื่อแลกกับความเสี่ยงที่ต่ำกว่า ขณะที่ Enterprising Investor พร้อมใช้เวลาและความพยายามมากขึ้น ในการวิเคราะห์ข้อมูล คัดเลือกสินทรัพย์ และมองหาโอกาสที่ตลาดมองข้าม ซึ่งอาจให้ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ต้องแลกกับความเสี่ยงและภาระในการตัดสินใจ เกนแฮมย้ำว่าไม่มีบทบาทใดดีกว่าอีกบทบาทหนึ่ง โดยตัวมันเอง ความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อผู้ลงทุนเลือกบทบาทที่ไม่สอดคล้องกับนิสัย ความรู้ และทรัพยากรของตน การเข้าใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์ช่วยให้เลือกแนวทางที่เหมาะสม และลดการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มากกว่าความพร้อมที่แท้จริง เกนแฮมมองว่าตลาดการเงินถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ของมนุษย์เป็นหลัก โดยเฉพาะความกลัวและความโลภซึ่งหมุนเวียนเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกวัฏจักรของตลาด ในช่วงที่ตลาดขาขึ้น ความโลภมักทำให้ผู้ลงทุนมองข้ามความเสี่ยง ราคาสินทรัพย์ถูกผลักดันให้สูงกว่ามูลค่าที่แท้จริง และการตัดสินใจมักตั้งอยู่บนความคาดหวังมากกว่าข้อเท็จจริง ตรงกันข้าม เมื่อเข้าสู่ช่วงตลาดขาลง ความกลัวจะครอบงำการตัดสินใจ ผู้ลงทุนจำนวนมากก็รีบขายสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจจากการเห็นราคาลดลง เกรแฮมชี้ว่าอารมณ์ทั้งสองไม่ได้ผิดโดยตัวมันเอง แต่จะกลายเป็นปัญหาเมื่อปล่อยให้มันกำหนดพฤติกรรมการลงทุน นักลงทุนที่มีเหตุผลเรียนรู้ที่จะรับรู้อารมณ์เหล่านี้ โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน และใช้วัฏจักรตลาดเป็นโอกาส มากกว่าภัยคุกคามต่อการตัดสินใจของตนเอง ในมุมมองของ The Intelligent Investor Graham เตือนว่าผลลัพธ์ในระยะสั้นไม่สามารถสะท้อนคุณภาพของการตัดสินใจได้อย่างแท้จริง เพราะตลาดในช่วงเวลาสั้นมักถูกครอบงำด้วยอารมณ์และความผันผวน การตัดสินใจที่มีเหตุผล อาจยังไม่ให้ผลตอบแทนในทันที ขณะเดียวกัน การตัดสินใจที่ขาดหลักการ ก็อาจดูเหมือนประสบความสำเร็จในระยะสั้นจากความบังเอิญ เกรแฮมจึงแยกความแตกต่างระหว่าง กระบวนการที่ถูกต้องกับผลลัพธ์ชั่วคราวอย่างชัดเจน โดยย้ำว่าการลงทุนควรประเมินจากความสม่ำเสมอของหลักคิด มากกว่ากำไรขาดทุนช่วงสั้น หากผู้ลงทุนตัดสินใจตามหลักการ วิเคราะห์มูลค่าอย่างรอบคอบ และรักษาวินัยได้อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ระยะยาวมีแนวโน้มสะท้อนความถูกต้องของการตัดสินใจนั้น การยึดติดกับผลลัพธ์ระยะสั้น อาจบั่นทอนความมั่นใจ และทำให้หลุดจากแผน ขณะที่การโฟกัสที่กระบวนการ ช่วยให้การลงทุนดำเนินไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน The Intelligent Investor สอนให้เราเข้าใจว่าการลงทุนที่มั่นคงไม่ได้เริ่มจากการเอาชนะตลาด แต่เริ่มจากการควบคุมอารมณ์ของตนเอง การคิดอย่างมีเหตุผลวินัย และการรู้จักกรอบคือทักษะสำคัญที่นำไปใช้ได้ทั้งเรื่องเงินและชีวิต หากคุณอยากลงทุนอย่างไม่หลงไปตามกระแส และพัฒนาความคิดระยะยาว กดติดตามช่อง Bettarii เพื่อเรียนรู้การลงทุนอย่างมีสติและยั่งยืนต่อไป